สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการปฏิบัติตนตามพระราชจริยวัตรและพระจริยวัตรในเรื่องความเสียสละ ความเสียสละหมายถึงการให้ในสิ่งที่ตนเองมีอยู่แก่ผู้อื่น หรือการเสียสละในสิ่งที่เราควรได้รับ รวมถึงการเสียสละแรงกายแรงใจทรัพย์สินเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นและสังคมส่วนรวม ความเสียสละ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชทานพระบรมราโชวาทเกี่ยวกับความสำคัญของความเสียสละไว้หลายโอกาส ความเสียสละดังพระราชดำรัสตอนหนึ่งว่าเมืองไทยนี้มีอยู่ได้ด้วยความสามัคคี ด้วยความเข้มแข็ง ด้วยความเสียสละ อาศัยความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน และถ้ารักษาความเห็นอกเห็นใจนี้ แล้วประเทศชาติของเราก็จะเป็นที่อาศัยที่อุดมสมบูรณ์ และน่าสบายต่อไปชั่วกาลนาน พระราชดำรัสพระราชทานในวันพิธีพระราชทานธงประจำรุ่นลูกเสือชาวบ้าน จังหวัดขอนแก่น ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า เราสามารถนำพระราชจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เรื่องความเสียสละมาปฏิบัติได้ดังนี้ หนึ่ง รู้จักให้ในสิ่งที่ตนเองมีอยู่แก่ผู้อื่น หรือสละสิทธิ์ในสิ่งที่เราควรได้รับ รวมถึงการเสียสละแรงกายแรงใจทรัพย์สินเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นและสังคมส่วนรวม สอง รู้จักเสียสละแรงกายช่วยเหลือการงานภายในบ้านโรงเรียนและชุมชน เช่น ช่วยพ่อแม่รดน้ำต้นไม้ ช่วยเก็บกวาดขยะบริเวณโรงเรียน ช่วยพัฒนาชุมชน เรามาสรุปความรู้ที่ได้กันนะคะ พระราชจริยวัตรเป็นความประพฤติพระองค์โดยปกติธรรมดาของพระเจ้าแผ่นดิน พระจริยวัตรเป็นความประพฤติพระองค์โดยปกติธรรมดาของเชื้อพระวงศ์และเจ้านายชั้นสูง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระราชจริยวัตรที่พอเพียง ทรงใช้ชีวิตเรียบง่าย อย่างสามัญชน ทรงมีความรับผิดชอบต่อตนเอง มีความมัธยัสถ์อดออม ใฝ่หาความรู้ รู้จักแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น พระจริยวัตรของพระองค์ที่เราควรนำมาเป็นแบบอย่าง เช่น ความประหยัดและความเสียสละ คุณครูมีคำถามให้นักเรียนทำลงในสมุด แล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ